สวัสดีครับเพื่อนชาว biker วันนี้อยู่ผมช่อง bankspecter เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเจ้า Honda VFR400 ของผมเอาไปลองขี่นะครับหลังจากที่ผมเพิ่มเติมอุปกรณ์เข้าไปนะครับมีเมาส์ตัวนี้นะครับที่ติดกับกระจกนะครับที่เพิ่งใส่เข้าไป แล้วก็มีท่อนะครับมีท่อใบยาวครับท่ออาคาซึ่งผมบอกไปก่อนนะครับว่าท่ออาคาใบนี้มันเงียบแต่ว่ามันได้กำลังบิดกับกำลังปลายที่มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอเป็นคอเก่านะครับเป็นคอแต่งของ Yamamoto นะครับนี่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ทะเบียนด้วยเดี๋ยวเราลองไปรับชมดีกว่านะครับ นี่ครับแล้วก็กลับมาแล้วหลังจากการขี่มานะครับ ซึ่ง feeling ที่เปลี่ยนไปก็คือแรงบิดต้นเนี่ยมันหายไปนะ ถ้าเทียบกับท่อ RC ที่ผมเคยใส่ไป แต่พอมันขึ้นรอบกลางรอบปลายเนี่ยแรงบิดมันมาเรื่อยๆเลย คือปลายเนี่ยมันมาดีกว่าเดิม มันไปได้ไกลกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นท่อทรง RC ใบเก่าเนี่ยมันมาไวหมดไวนะครับ แล้วก็ feeling ที่แตกต่างไปจากครั้งที่แล้วเลยก็คือความร้อนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ พอใส่ท่ออย่างเงี้ยท่อรวมเป็นออกข้างปกติครับ ความร้อนมันสะสมเยอะมากครับ เวลาขี่แบบขี่ความเร็วสักประมาณ 30-40 เนี่ย คือความร้อนเนี่ยมันตีเข้าที่ขาหมดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะมันเกิดจากที่ผมใส่ท่อเดิมหรือเปล่า เพราะว่าตอนใส่ท่อทรง RC เนี่ยก็คือท่อมันมุดไปข้างบนเลยนะครับ คือท่อเนี่ยมันมุดขึ้นตามนี้ไปเลยนะครับ แต่อันเนี้ยมันลงมาแล้วเหมือนความร้อนเนี่ยมันดันขึ้นนะครับ เวลาเราขี่ช้าๆเนี่ยมันดันเข้าขาหมดเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าร้อนมาก ส่วนคลิปนี้นะครับต้องขอโทษเพื่อนไปด้วยว่าเสียงท่อมันอาจจะไม่ลั่นไม่ดังนะครับ เหมือนคลิปครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมมีการใส่ท่อใบยาวขึ้นนะครับ คือท่ออาคาใบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบางมุมของกล้องเนี่ย ผมใช้เจ้ากล้อง Eken ตัวนี้นะครับ คุณภาพมันอาจจะไม่ดีเท่า GoPro นะครับ แต่ว่าเพื่อให้ได้ภาพหลาย ๆ มุมนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้หากเพื่อนคนไหนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง bankspecter ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ